คนส่วนใหญ่เขาจะคิดว่าดูดไขมันคือการลดความอ้วนแต่จริงๆไม่ใช่
อ่าใช
มันคือการแก้สัดส่วน
่ ใช่
สวัสดีค่ะ โอนะคะ ตอนนี้อยู่ที่เอมาร่าคลินิกค่ะ
ทำไมถึงอยากดูดไขมันคะ
เป็นคนที่ออกกำลังกายสม่ำเสมอ แต่ว่าส่วนเกินที่เราอยากเอาออกอ่ะมันไม่ออกอย่างเช่น ท้องล่างแล้วก็ปีกหลังอย่างเงี้ยค่ะ หมอก็แนะนำวิธีการดูดอะค่ะ แล้วก็เสริมเรื่องตัว J Plasma ไปด้วย เพราะว่าพี่มีผิวหนังที่มันหย่อนคล้อย เพราะว่าด้วยอายุของพี่ด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ ถ้าดูดไขมันอย่างเดียว โดยที่ไม่ทำ J Plasma ค่ะ คือหลังทำเราต้องไปออกกำลังกายอย่างหนักหน่วงเพื่อให้ผิวกระชับแล้วก็ใช้เวลานาน คือมันก็เป็นวิธีสวยเร่งรัดอะไรประมาณนี้นะคะ
บรรยากาศตอนดูดไขมันเป็นยังไงบ้างคะน่ากลัวไหม
ก็ไม่น่ากลัวนะคะ ก็มีเปิดเพลงในห้องผ่าตัดใช่ป่ะ แล้วก็หมอกับเจ้าหน้าที่ในห้องก็สอบถามเรื่อยๆว่าเรารู้สึกยังไง หมอเขาจะบอกค่ะว่าจุดนี้เจ็บนะ แต่โดยส่วนตัวก็ไม่ได้มากมายอะไรอะค่ะ
ผลลัพธ์หลังดูดไขมันเป็นยังไงบ้างคะ
ผลลัพธ์หลังดูดไขมันก็เป็นที่พึงพอใจนะคะ คือจากเดิมใส่เสื้อผ้าไซส์ M เนาะ พี่ก็เปลี่ยนมาใส่ไซส์ S ได้สบายค่ะ แล้วก็ LS อะเนาะ <laughs> ถึงแม้จะอายุเยอะแต่ว่าเราก็ยังดูดีอยู่ใช่ไหมคะ
ฝากถึงคนที่อยากดูดไขมันนะคะแต่ว่าเขาอาจจะยังไม่กล้า
คนส่วนใหญ่เขาจะคิดว่าดูดไขมันคือการลดความอ้วนแต่จริงๆไม่ใช่ มันคือการแก้สัดส่วน ถ้ายังไม่มั่นใจไปหาข้อมูลก่อน แล้วก็ดูแต่ละสถาบันว่าเขามีมาตรฐานมากแค่ไหน คุณหมอที่ทำมีใบรับรองหรือเปล่า ถ้าจะทำเพราะราคาถูก แนะนำว่าให้คิดดีๆนะคะ เพราะว่าถ้าเราตัดสินใจทำไปแล้ว ผลหลังจากที่เราทำไม่ได้อย่างที่เราคิดเราจะเสียใจภายหลัง อยากสวยอยากหุ่นดีต้องที่เอมาร่าคลินิกค่ะ
อยากสวยอยากหุ่นดี ต้องที่เอมราคลินิกค่ะ